สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับ 3 ข้อดีหลังเกมนะครับนะโอ้โหต้องบอกว่าอัดสดๆหลังจบเกมเมื่อกี้นี่เลยนะครับอะดรีนาลีนนี่ยังหลั่งอยู่เลยนะโอ้โหคือแบบ อ๋อบ้ามากทุกคนบ้ามากนะครับก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับเกมอาร์เซนอลนะครับผมที่บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับ1-0นะได้ประตูชัยจากลูกจุดโทษของมาร์ตินเอเดการ์ดนะครับโหต้องบอกว่าเอาจริงเกมนี้นะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหืดจับเลยนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันใช่ไหมเราโดนใบแดงนะครับโทมิโดนใบแดงไปนะครับเล่น10คนเนี่ยมากกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆแต่ก็ชนะมาได้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าโอเคเกมนี้เรียนก่อนเลยว่าผมเห็นปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับมีหลายสิ่งมากๆที่ต้องมาปรับปรุงมาปรับจูนกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเต็มๆพรุ่งนี้นะในส่วนของแบบปัญหาต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับในคลิปนี้เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าคอนเทนต์นี้คือคอนเทนต์3ข้อดีหลังเกมนะครับนะ <coughs> เราจะพูดแต่ข้อดีนะครับนะอย่าเพิ่งว่าโลกสวยหรืออะไรนะเพราะมันคือคอนเทนต์3ข้อดีนะครับถ้าเกิดเอาปัญหาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะครับ 1 ทุ่มโอเคมา3ข้อดีนะครับ3ข้อดีข้ออย่างแรกที่ผมเห็นก่อนเลยนะครับก็คือชนะได้นะครับนะแม้ว่ารูปเกมจะไม่สวยงามมากนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า บอลน่ะฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับนะมัน บางครั้งนะครับเราเล่นสวยงามเล่นดีนะครับแต่ไม่ชนะก็มีเหมือนกันนะครับแต่ในบางครั้งอีกหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่เราเล่นไม่ดีแต่เราก็สามารถเก็บรักษาผลงานแข่งขันได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในโปรแกรมบอลลีกแบบนี้นะครับที่มันมีเส้นทางยาวไกลมากนะครับถึง38เกมเนี่ยนะครับการที่ค่อยๆโฟกัสไปทีละเกมละเกมละเกมเก็บ3แต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันคือโกหรือว่าเป้าหมายที่ควรจะทำให้ได้ในทุกๆสัปดาห์นะครับ ในวันนี้นะครับเรียนตามตรงเลยว่าก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่ได้เล่นได้ดีมากนักนะครับในทีมเรานะมีปัญหาอยู่เยอะแต่ใดๆก็คือเราสามารถเก็บ3แต้มออกมาได้นะครับแล้วก็ในเวอร์ชั่นที่เหลือ10คนด้วยนะมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับนะแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยผมมองว่าตรงนี้นะครับนะ มันเป็นข้อดีนะครับมันเป็นข้อดีนะครับนะเพราะว่า ยังไงก็ตามแต่นะครับแม้ว่าจะนั่นจะนี่อะไรมากมายในเกมนะครับสุดท้ายนะครับเราได้3แต้มนะครับซึ่งมันไม่มีอะไรมาก สำคัญไปกว่า3แต้มอีกแล้วนะครับถ้าคุณอยากจะชนะถ้าคุณอยากจะคว้าแชมป์คุณก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ซึ่งวันนี้เราทำได้นะครับแม้ว่ารูปเกมจะไม่ดีมากแต่เราเก็บ3แต้มที่สำคัญมากๆได้ นะครับนะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่อันดับ 3 ใช่ไหมเป็นเพียงแค่ไม่กี่ทีมเองนะในลีกนะครับร่วมกับไบรตันกับแมนซิตี้ใช่ไหมที่เก็บชนะ 2 เกมรวดนะครับนะเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะนั่นคือข้อดีข้อแรกนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือสภาพจิตใจนักเตะนะครับอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับในช่วงท้ายเกมนะว่าแบบพอจังหวะแรมเดลเซฟได้แรมเดลคว้าบอลได้เพื่อนๆเนี่ยร่วม มาลุมแท็กกันมาลุมตบให้กำลังใจกันหรือจังหวะกาเบรียลไปเบียดออกแล้วซาลิบากาเบรียลเดินมาแท็กกันมาบูมกันอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงการจังหวะใน play ต่างๆที่แบบแต่ละคนเนี่ยเล่นได้อย่างมีระเบียบวินัยในเกมรับมากๆนะครับซึ่งสิ่งนี้ มันเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะกับทีมนะครับนะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าโอเคทีมเราในฤดูกาลนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เหนือกว่าคู่แข่งแหละใช่ไหมเราก็จะพยายามบุกใส่คู่แข่งซะเยอะนะครับแต่ในแง่ของการเล่นเกมรับอะในวันนี้เราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าถ้าหากว่าทีมเราจะต้องจำเป็นจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้จริงๆอ่ะมันก็สามารถรับมือได้ดีเช่นกันนะครับในวันนี้เล่น10คนมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ และเล่นเกมรับในเวอร์ชั่นพาเลทที่ก็ต้องบอกว่าพาเลทเขาก็มาได้ดีเหมือนกันนะครับ มีอันตรายอยู่ในทุกๆจังหวะเหมือนกันนะครับแต่เราก็สามารถรักษาผลสกอร์เอาไว้ได้นะครับสภาพจิตใจนักเตะเราแข็งแกร่งมากๆในวันนี้นะครับปาเตซาลิบาฮาแวต โอเดกาดจอร์จินโยซินเชนโกเบนไวท์ คิวิออแรมเดลทุกคนย้ำว่าทุกคนจริงๆนะครับย้ำว่าทุกคนจริงๆนะครับ ผมยอมนับถือจิตใจพวกเขามากๆนะครับวันนี้เขา ทำกันได้ดีมากๆจริงๆนะครับนะ ยอดเยี่ยมนะครับนะนั่นคือข้อดีข้อที่2นะครับแล้วก็ข้อดีข้อที่3ก็ขอชมไปที่ดีแคนไลท์กันแล้วกันนะครับดีแคนไลท์เนี่ยโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆนะครับในวันนี้สำหรับผมให้ดีแคนไลท์เป็น Man of the Match ในใจผมเลยนะครับผมไม่รู้แหละว่าหลังเกมเนี่ยใครจะได้นะครับก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมให้ดีแคนไลท์เลยนะครับดีแคนไลท์วันนี้นะครับนะทั้งตอนที่เล่น11คนและ10คนนะครับดีแคนไลท์ดูดีมากๆนะครับยิ่งในวันนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ปาเตไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นตรงกลางเหมือนในเกมที่แล้วด้วยเนี่ยนะครับดีแคนไลท์หน้าที่บทบาทของเขาเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับมันเยอะมากๆแต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆเช่นกันนะครับเกมผ่าน <coughs> มาเราจะเห็นไลท์ในบทบาทของเบอร์8ซะเยอะ box to box ขึ้นลงเป็นหลักใช่ไหมไลท์ก็ทำได้ดีแต่พอมาเป็นวันนี้นะครับบทบาทเบอร์6ตัว holding midfield อะไรแบบนี้นะครับดีแคนไลท์ก็ทำได้ดีมากๆอีกเช่นกันและมันยิ่งเล่นมันยิ่งดีจริงๆและไหนจะช่วงท้ายเกมที่แบบวิ่งยังไงก็ไม่หมดอีกนะครับเข้าสกัดเข้าปะทะเบียดปะทะ ชนะเยอะมากๆดีแคนไลท์เนี่ยผมส่วนตัวผมชอบมากๆจริงๆในวันนี้นะเพื่อนๆทุกคนชอบดีแคนไลท์ไหมถ้าใครชอบดีแคนไลท์คอมเมนต์อีโมจิหัวใจมาหน่อยนะครับนะผมชอบดีแคนไลท์มากๆนะครับก็เลยมองว่าเป็นข้อดีจริงๆในเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับ3ข้อดีหลังเกมนะครับนะซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งด่ากันว่าโลกสวยหรืออะไรนะครับโอเคแหละ ผมเข้าใจทุกคนที่อาจจะมีความหงุดหงิดหรืออะไรนะครับนะเพราะว่าวันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่วันที่ดีนักของเรานะครับแต่เราต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายแล้วนะครับเป้าหมายเราคืออะไรเป้าหมายเราคือการคว้าแชมป์ใช่ไหมทุกคนก็อยากได้แชมป์กันอยู่แล้วนะครับและการที่คุณจะคว้าแชมป์ได้คุณต้องมีแต้มและวันนี้เราได้3แต้มเต็ม นะครับนะส่วนปัญหาต่างๆนะครับในเรื่องของระบบแท็กติกจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิเคราะห์หลังเกมกันนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดเต็มให้แน่นอนถึงปัญหาต่างๆนะครับถึงวิธีการเล่นของพาเลซด้วยทำไมเขาถึงเล่นแบบนี้และทำไมเราถึงเล่นแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันเต็มๆ1 ทุ่มตรงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็3ข้อดีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับเชื่อว่าหลังเกมเนี่ยอาจจะมีกระแสด้านลบเยอะด้าน toxic เยอะนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ในคอนเทนต์นี้ผมขอมอบพลังบวกให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับนะแล้วมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดทุกคนช่วยกันส่งต่อพลังบวกนี้ต่อไปเรื่อยๆในที่อื่นๆนะครับนะก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะขอบคุณมากๆครับโอเคทุกคนขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกัน1 ทุ่มตรงวิเคราะห์หลังเกม เจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ3 แต้มโว้ยวู้